วันนี้เราอยู่ในงานย่าโมกันนะครับ วันนี้เรามาออกนอกสถานที่กันนิดนึง
ใช่
อ่า วันนี้ก็จะมาพาท่านผู้ชมเนี่ยไปหาของกินอ่า แล้วก็ถ่ายดูบรรยากาศเก็บบรรยากาศงานในงานย่าโมของเราวันนี้ เออ
งานเนี่ยโบนี่มีกี่วันครับเมียน
ยี่สิบสามถึงสามเมษา
อ่ายี่สิบสามยี่สิบสามมีนาถึงสามเมษาของทุกปีนะครับ
เพราะอะไรเขาถึงต้องมีงานย่าโมการเฉลิมฉลองขึ้นมาครับคุณโจ
อ๋อ เออ คือมันเป็นวันอะไรนะ วันฉลองวัน
ประกาศชัยชนะ
วันอะไรวะ
ประกาศชัยชนะ
วันเฉลิมฉลองใช่ไหมอ่าวันเฉลิมฉลองวันชัยชนะของย่าโม
เออ
อ่า
คนเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศภายในงานกันเลย
โอเคครับ เออนี่ก็จะเป็นประตูชุมพลนะครับ เขามีประวัติเขาบอกว่าไงครับ ถ้าสมมติว่าถ้าเรามาลอดประตูชุมพล
จะได้อยู่โคราช
อ่า
มีครอบครัวอยู่โคราช
หมายถึงว่าถ้ารอด
ลงหลักปักฐานอยู่โคราช
ถ้ารอดเอ้ยถ้ารอดหนึ่งครั้ง
ได้เมียหนึ่งคน
ถ้ารอดสองครั้ง
ได้เมียสองคน
ถ้ารอดสามครั้ง
ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
หัวแตก
ก็ไม่ใช่แล้วเนี่ย ทางด้านหน้าของเราที่เราดูอยู่นะครับ ก็จะเป็นประตูชุมพลนะครับ
ครับ เม่นครับ
อ่า
ประตูชุมพลนี่เขาเขาเขาว่ามันมีประวัติมายังไง
โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวก็ให้ว่าพูดความให้ความรู้ผิดอีกอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ผิดหรอก
เราโยนมาให้กูเนี่ยโอ้
เออมึงคนโคราชมึงก็ต้องรู้ไง
คือไม่รู้เลยนะเดี๋ยวเอาจริง นี่เคยเคยได้ยินมานะ
เออ เอาตามที่มึงรู้อ่ะ
อ่าเขาบอกว่าถ้ารอดถ้ารอดหนึ่งครั้งอ่า
อืม
จะได้กลับมาโคราชอีก
อ๋อถ้าเป็นคนพื้นที่อื่นมาโคราชมาเที่ยวโคราชแล้วก็ได้ลอดประตูชุมพลเนี่ย
อ่าครับ อ่า
ก็คือจะได้กลับมาโคราชอีกอีกครั้ง
ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ว่าถ้ารอดครั้งที่สองเนี่ย
อ่า
จะได้แฟนใช่ไหมอันนี้ไม่รู้นะ
อ่าถ้า ถ้าอยู่แถวบ้านกูก็เรียกว่าได้เมียอยู่โคราช
อ่า จะได้แฟนอยู่โคราชถ้ารอดถ้ารอดครั้งที่สามเนี่ย
อ๋อ
ก็คือจะได้มาอยู่ที่นี่เลย
จะได้ตั้งถิ่นฐาน
อ๋อได้มาอยู่ที่นี่เลย
อ่า
ที่นี่เลย
จะได้มาอยู่โคราชเลย อ่า
ถ้ารอดสี่ครั้งล่ะ
อ๋อ ก็ได้สี่คน
ได้เมียสี่คน
เออ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรา
โอเคครับ จะให้ใครรอดนี่ให้ใครรอดนี่
รอดสี่คนเลยรอดมันเลย
เอาก็รอดกันหมด เออ
รอดมาหลายครั้งแล้วแต่อยู่โคราชมานะ
เออ
กูรอดอยู่สองครั้งนะเว้ยสามครั้ง
เฮ้ยไอ้มึงรอดอีกครั้งนึงอ่ะมึงเนเมียเลยนะเว้ยโคราช
กูรอดแค่สองครั้งอยู่เลย
โอ้กูรอดจนแม่ง
กูไม่เคยกูไม่เคยคำ
ไปเราไปหาของกินกันเลยดีกว่า
ไอ้น็อตมาเข้ากล้องหน่อยไปแล้วไอ้น็อต
เออไปโอเคไปหาของกินกันไป
โอเคครับงั้นเราไปดูของกินกันเลยดีกว่าไป
รอดแล้วหนึ่งครั้ง
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะได้หนึ่งคน
โอเคครับเอ่อเนี่ยก็ทั้งถนนนะครับก็จะเป็นของขายทั้งหมดเลยก็จะมีของขายมากมาย
มีมีมีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษ
เอ่อน่าสนใจเหรอ
อืม
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันก็ผมว่ามันก็น่า
เห็นเนี่ยจระเข้มีขายทั้งนั้นแหละ
จระเข้
อ้าวจระเข้จริง
นะเนี่ยนะอันโซน
ไอ้จระเข้เขาประกาศว่าจระเข้จระเข้ปิ้ง
โซนเนี่ยมันเป็นเทศกาลปลาหมึกย่างเว้ย
อ่า
นี่มึงดูเทศกาลปลาหมึกย่าง
นี่ มีอีกด้านหลังเนี่ย
ปลาหมึก festival
เออด้านหลังก็มี
ส่วนปลาหมึก
ปลาหมึก festival
ไปห้างกันเดินไป
โอเคครับเราไปหาของกินกันเลยดีกว่าไป
ไปเรียนไหนเรียนนี่ไหม
เรียนนี่เลยเรียนนี่เลย
คือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยดูนะครับแถวนี้ก็มีแต่อาหารทะเลก็จะเป็นแบบปลาหมึก ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของร้านขายเสื้อผ้านะครับ
ของของของดีโคราชนี่อะไร
พัดมี
ผัดหมี่
ตำส้ม ไปหากินข้าวก่อนแล้วค่อย
ขนมจีน
แล้วค่อยมาถ่ายอิ่มท้องก่อน
ผัดหมี่ งานวันนี้ก็จะเป็นงานวันที่สองนะครับก็เยอะมาก
อันนี้ วันนี้เขาเปิดงาน
กินอะไรดี
เฮ้ยเพื่อนกินเลย
เฮ้ยเฮ้ยมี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 ร้านหนึ่งแนะนำผัดหมี่เอออร่อยมาก
โอเค
ครัว
ไอ้แคบหมูเนี่ยวะไอ้ปลาหมึกทอด
ครัวมีป้าอ้อม
ฮะ
ครัวมีป้าอ้อม
มีป้าอ้อม
เออที่เด็ดโคราช
โอเค ไปครับ
อืม
ภาษาโคราช
ใช่ภาษาโคราชครัวครัวมีนะ
เออเราจะไปกินร้าน
มัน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 เป็นร้านที่ มีคุณค่าทางจิตใจสำหรับกู
อ่าเรากินมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย
เออ
น่าจะเยอะ ไปไปไปไหม
มึงบอกว่าเราเต็มไหม
เต็มโลโตเต็ม
ตอนนี้
ร้านนี้คนเต็มครับ
เอาไงดีเดี๋ยวกลับมาใหม่ไหมเดี๋ยวจะไป
ไปหาดูข้างหน้าดีกว่า
ได้
ไปไปหากินข้างหน้า
แต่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 บอกเลยว่าร้านนี้ทีเด็ดร้านนี้ทีเด็ดสุดยอด
น่ะ
เป็นร้านที่
โอ้ยเหี้ย
แซ่บ
อืม
เนาะ
แต่ว่าน่าจะได้อืมน่าจะได้คนเยอะ
เห็นแล้วก็คิดถึง ใช่
นะ
อาริกาโตไอสมาร์
อะไร
ขนมโตเกียว
เออตอนนี้เรากำลังเดินหาร้านอาหารอยู่ ตอนนี้คือทุกร้านก็จะเต็มหมดเพราะว่าคนเยอะ
เฮ้ยอ่ะ
ได้อะไรมากิน
บอกไง นี่ไปถ่าย
ขนมโกชิน
เอามาโชว์มาโชว์หนึ่งก้อน
กูก็ไม่เคยกินคือกัน
มาโชว์ก่อนหนึ่งก้อน
กินคืออะไร
อ๋อไอ้เขาเลยที่แบบขายดีๆแล้วขายหมดไป เป็นแป้งทอด กินโชว์แล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยยังไม่ดูเลย
ไอ้เชี่ยมันร้อน
เราจะไปไหนกันครับเนี่ย
นี่เรามาถึงตลาดน้ำแล้ว เดินมาแป๊บเดียว ที่นั่งไหม โอเคครับเออนี่ก็จะเป็น
ตลาดน้ำครับ เออตลาดน้ำ
เขาจำลองตลาดน้ำ
เออ
เขาจำลองตลาดน้ำขึ้นมา
อ่า
นี่ไงตลาดน้ำคูเมืองย่า
จำลองมาจากตลาดน้ำไหน
เหมือนว่าแบบอาจจะเป็นแบบสมัยก่อนมั้งเออพอมีการแบบ
ใช่สมัยก่อน เพราะว่าตรงเส้นตรงเนี้ยมันเป็นคลองแล้วก็จะมีพวกเรืออะไรขายของไง
อ่าคูคูน้ำตรงนี้เป็นคูเก่าครับเป็นคูขุดนอกกำแพงเมือง
อืม
อ๋อ
แสดงว่าที่นี่โรงเรียนเยอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
มีครู
เดี๋ยวไปหาของกินกัน จะเลยจะมีโต๊ะนั่งไหมวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อวานนี้หนู อ่าแนะ
หนูเหรอเนี่ย
เม่น เม่น
หมูค่ะหมู
อาหนูอาหมูถูกแล้ว
ซื้อซื้อหน่อย
ไปอ่า
อะไรนะ
กินหอย
ที่
กินปะ
ประตูชุมพลประตูชัยนรงค์ประตูคนล้านประตูคนแสนมาแล้วค่ะ
กินไหม เอาปะ กินหอยไหม
จ้ะเป็นไง
วัดสารลอยหนูก็ไปมาแล้วค่ะ
แล้ว
ไปมาแล้วแนะนำหมดแล้วว่า เอ๊ะประวัติความเป็นมาของแต่ละ
ครั้งแล้วยังไงต่อความหมาย
ค่ะ หนึ่งครั้งแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นข้าวจี่นะครับ
จะได้กลับมาที่โคราชค่ะ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองจะได้มาทำงานที่โคราชค่ะ
ครั้งที่สาม
จะได้มาอยู่ที่โคราชรู้ว่าได้เนื้อคู่นั่นเองมีครอบครัวอยู่ที่นี่
เออ สามครั้งพอ
สามครั้งพอค่ะถ้าเหลือจากนั้นไม่มีค่าแล้วมันยังไงคุณก็ได้มาอยู่โคราชค่ะ
ไม่รู้เลยจะนั่งไหน
ครับเป็นแผ่นดินที่พี่เอเกิดที่นี่
ตอนนี้หาที่นั่งไม่มีเลย
ค่ะ
เราจะกินอะไรกันดี
เอา
ไม่ได้อะไรกิน
นะครับตอนนี้เราเราเราเลือกแล้วครับว่าเราจะกินนี้
เอาเอาไก่
อ่ะ
ยำแหนมครับ
ยำแหนม
ครับยำแหนม เพราะตอนนี้นี่ครับดูครับอันนี้คือแหนม แหนมหมู ว้าว นี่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 ถั่ว ไม่ค่าคืน
อันนี้เขาก็จะใส่ใส่แหนมอ่ะ
แล้วไงต่อ
ใส่แหนมแล้วก็
ใส่มะนาว
ส่วนผสมได้ คลุกเข้ากัน
ใส่โฟมนะ ใส่โฟมหรือใส่
ครับ
อ่า
โอเคเสร็จ นะถ่ายกัน
ไป
โอ้ยอิ่มแล้ววะ
อุ้ย ชอบผดผดอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรวะไก่
ไก่ย่าง
ไก่ย่างไข่เยิ้ม
ลอกลอก
ลวก
มึงเอาพัดมีใส่นี่ไหมล่ะใส่เนี่ย
ๆมาตัว
เนี่ยเทมันมีใส่ใส่นี่
ได้ได้
ขนมโอชิน
อร่อยไหม
ไม่รู้ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเลย
เหมือน อารมณ์เหมือนกิน
อ่ะ
อะไรวะกะหรี่ปั๊บ
ใช่ไหมมันก็แป้งเหมือนกันเลยเพราะว่า
ใส่หวานจะเป็นข้าวโพดใส่เค็มเป็นอะไรไม่รู้ไม่ได้กิน ลาดเลย
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
กว่ามาหายมันเนี่ยพวกมึงนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยชาวโคราช
อยาก บ้างอ่ะ
นะคะ
กูต้องกินเลยวะ
นี่อีนี่มันกินหอมดิ
ทีละคนทีละคน
อ่ะมึงรออะไรเนี่ย
ราดน้ำจิ้มเลยราดเลยถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะฮะนี่นะฮะ
นี่นะฮะ
นี่นะฮะ
นี่นะฮะท่านผู้ชม
เช็ดเท่
นี่นะฮะท่านผู้ชม มันน่าอร่อยมากเลยนะท่านผู้ชม แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็โยนทิ้งไปนะท่านผู้ชม
อร่อยดูนิ้วเหรอ ไปเอาเหี้ยอะไรไม่รู้
เอากิน
ไปเอาผัวใหม่
เนี่ยครับคุณเม่นขนมจีนเจ้าเนี่ยสุดยอดมากเลย
ทำไมครับ
มาตอนแรกเนี่ยผมกินเนี่ยผมเลียไม้เลียมือดูดนิ้วเลย
โอ้อร่อย
แม่งเรียกว่าช้อนมาให้กูไอ้เหี้ย
ได้ได้
เอ้ยแม่งโคตรฮาเลยอ่ะ
เอากินตามกิน
อันนี้เป็นเป็นลูกลอกนะครับ อ่า
อร่อย เจ้าเดียวในโคราชนี่อ่ะ
อันไหน
เจ้าแรกเจ้าแรกโคราช
เขาเรียกอะไรข้างในมันเป็นไข่เหรอ
ลอกลูกลอก
ไข่เยิ้มเหรอ
ใส่
อร่อยอร่อย
ไข่เยิ้มเหรอ
อ๋อเขาเรียกลูกลอก
เออ เนี่ย
อ๋อ
อันนี้จะเป็น
จริงๆเขาไปต้ม
อันนี้จะเป็นไส้แล้วก็ข้างในก็จะเป็นไข่ไข่แดง ไข่แต่จะตีผสมอ่ะ เป็นไข่ เขาเรียกว่าลูกลอกนะครับ
กินกิน
แล้วมันแตกในปากเว้ย
เอาน้ำจิ้มมาดิ
น้ำจิ้มลาบไปเรื่องอันนี้น้ำจิ้มหอย
ไม่ต้องจิ้มกันไม่ต้อง
ความรู้สึกมันคือ แนะนำให้กินนะ
ความรู้สึกแล้วเรากิน เรากินไส้ที่มันมีไข่อยู่ข้างในอ่ะ
นะ
อร่อย
มัน มันแตกในปาก เออมันแตกในปาก
อร่อยไหมคะ
ลอง
น้ำจิ้มหอยหน่อย
ตรงนี้มีของ
อร่อย
ไม่รู้อ่ะ ความความเป็นน้ำแม่งมีเนี่ย น้ำในไส้ โอเคอร่อยนะ
อันนี้คือหอย หอยจูบเป็นอาหารพื้นบ้านครับ เหตุผลที่ผมรีวิวก็เพราะว่าเรื่องหอยไว้ใจโจ้
มาโจกินหอยไม่สดกับท้องเสียตลอด
หอยเน่าตลอดนะคะ
ไอ้เหี้ยเน่าจริงว่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยหอยเน่าว่ะ จริงแมวทำไม
เน่าเหรอวะ ไม่เป็นแหลมนะเฮ้ย
วิธีการกินครับคือ เราเปิดหน้าหอยออกมาก่อนครับแล้วเราก็แหย่เข้าไปในรูนะครับ
เปิดปากหอยดิ
เปิดปากหอยแล้วก็แหย่ไปในรูแล้ว
อันนี้ปากเอาปากดูดไม่ได้
แล้วแล้วมันจะมีน้ำเยิ้มๆออกมานะครับ
ปากดูดได้ไหมคะเนี่ย
ต้องดูด
ไม่เอา
ไม่ได้
มันสกปรก
แย่
มาได้แล้วนี่อุ้ยเหี้ยหอยหน่อยว่ะ
มาเด้อ ห้องน้ำก่อน
เที่ยวหอยเหรอวะ
รอบนั้นกูขอลอง แชทหาได้เด้อ
ว่าจะไปเต้นรำวงตรงไหนวะ
เฮ้ยนู่นหรือเปล่า
ไปปะ
ไม่ค่อยซื้ออะไรมา
หาขึ้นไปเหมาลูกแกะ
ตกใจ
ไปต่อ
เราก็จะไปโดนดูนะครับของใช้ต่างๆเนาะ
ข้างในมีอะไร
มีเหมือนเดิมทุกปีกูจำได้เลยว่าร้านไหนอยู่ตรงไหนจำได้หมดเลย
มีอะไร
ปลาโบ
ไปดูตักไข่ไหมล่ะ
ไข่ปลา
ไป
ไข่กาชาติ
ของกาชาตินะครับ รางวัลหลักๆของตักไข่ก็จะเป็นเอ่อน้ำยาล้างจาน
ชื่ออะไร
ชุดนึง
จะอะไร
เอาไหมอะไรไหม
ลูกลูกลูก
ลูก ลองไหมล่ะ
กินนะเท่าไหร่ถามเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะ
อันนี้ถาละห้าสิบนะครับ
เอาไปแค่สิบบาทละ
เดี๋ยวเราจะมาซื้อนกนะครับอันนี้เป็นอันนี้นกอะไรครับ
นกกระทาตัวเล็กค่ะ
อ๋อนกกระทา
ปล่อยนกปล่อยนก
เป็นนกกระทานะครับนกกระทาทอดชุดละห้าสิบบาท
ไปนก
ปล่อยนก
แม่ดูมันไม่รอดนะ
ปีเอ็งมึง
เห็นไหม
โอ้ยเหี้ยสะดุ้งซะเขารูปถิ่นฐานกูเลย
ปล่อยนกได้อ่ะมันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละ
เป็นนกกระทานกกระทาน้อยอ่ะ
อาแถมให้หนึ่งตัว
ถ้าสองตัวก็ดีครับ มามาเรามาชิมกัน
ไอ้เหี้ยทั้งนี้แม่งสวยว่ะไอ้เหี้ย
อันนี้เป็นนกกระทานะนกกระทาตัวเล็ก
กินอย่างเดียวไม่เคยกิน
อันนี้ชุดละห้าสิบบาทเขาแถมมาตัวหนึ่ง
อ๋อว่ะ
อันนี้เขาจะฉีดแบบฉีดเหมือนเป็นฉีดฉีดเหมือนแมงทอดอ่ะเออฉีดเหมือนแมลงทอดเลย
ไม่ไม่
นี่อ่านี่ครับ อืมชิมเลยเอาเลยไหมเอาเลย
กูดิ
เออเอาหมดเลย เออหมดตัวเลย
ไม่เคยกิน
อืม
เป็นไงวะ
โอ้
เอาน็อกน็อกลองลองมาลอง
มาลองต้องเหมือน
มามาขอเลยมาขอกล่องเลย
มัน กรอบข้างนอกมันกรอบ
มึงอะเข้าไปหมด
เอาแบ่งกัน
กูไม่เคยกิน
ข้างนอกกรอบเลยเอาน้ำมันมันก่อน
เคี่ยวไว้ก่อน
เออเฮ้ยอร่อยจริง
อร่อยไหม
อร่อย
จะมีกินซอสได้ไหม
ซอสมันมีแค่กินมันมีรสชาติหรอ
มา
เป็นไง มันตุย
อืม นกทอด
มันอื่นอย่าง เคยกินอื่นอย่าง
อร่อย
อร่อยอยู่นะ ข้างในมันเหมือน
เออ
น้องว่าไงน้อง
ไข่เปล่าวะ
โอ้ยกูไม่เคยกินเนี่ย
อืม
มาชิมดู
เอาไปซื้อชุดไหม
ฮะ
ไปซื้อชุดหนึ่ง
ไม่ได้ไหม
อืมอร่อยเยอะเยอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอามึงซื้อมากี่ชุดเนี่ย
ชุดแล้วชุดนึง
ขอซอก็เพิ่มอีกได้ไหม
มันจะนี่ก็ดีเลย
อืม
อร่อยเฉย
อร่อยครับอืมอร่อยครับ แบ่งกัน
เนี่ยเวลาพวกแบบมีขบวนไอ้พาเหรด
อ่า
โยธวาทิตเนี่ยไอเนี่ยอยู่น้ำหนาก็เลยเนี่ย
ทำไมวะ
คาถา
ไม่ อะไรปะ
คนควงคาถาไง
อันนี้มันนกกระทาไม่ใช่เหรอ
เอามากินตัวด้วยติดใจปะ
อ่ะเอาไป
ไปไปไป
เฮ้ยมึงเอาหัวมันเลย
มากินได้เนี่ยอร่อยไหมตุน
ไอ้เหี้ยนี่กูขานก
มันเหนื่อยไอ้เหี้ยน้องแนน เอามันกลับซะ
ต้นจะไปไหนต่อกลับบ้านเลยเหรอ
น่าจะแล้วแต่
โอ้คนเยอะมากเลยครับตอนนี้ เราเดินมานี่เบียดเบียดมากนี่ร้อน
มันรู้สึกคันคายอ่ะ
คันคายนี่
เออ
ร้อนเนาะเหงื่อออก
น้องแนนเป็นไงบ้างครับ
ดูหน้าครับ
เมื่อย
ดูหน้าครับ
เมื่อย
ร้อน
เออ
ร้อนเนี่ยดูหน้าก็รู้เรื่องร้อน
เชิงเชิงแบบคันคายอ่ะ
ร้อนมากเลยครับ
ไปไหนต่อ
เราจะออกไปก็ได้ไหมเนี่ย
ไปนี่
ออกนี่ออกนี่ออกนี่เดินมาเนี่ยเดินออกมานู่นเดินมานู่น
ไปเดินมานู่นไม่คุยไปซื้อของ
ใครเงี้ยนี่เลย
ซื้อขนม
ไปแล้วบรรจบไปเจอข้างหน้าแหละ
อันนี้ขนมอะไร
น้ำมะพร้าวหนึ่งแก้วนะคะพี่
อะไร
สองกล่องน้ำมะพร้าวหนึ่งแก้วกล่องละห้าสิบบาท
อันนี้จะเป็นขนมปันปีนะอันนี้ผมมานี่ผมซื้อตลอดเลย
อร่อยไหม
ด้วยหน้าอะไรนะคะอร่อยมาก
เอางา
ดูคนขายครับ
อันนี้มานี่ซื้อต้องซื้อสองกล่องเลยนะเนี่ย
ทำไมวะ
ก็อร่อย มานี่ส่งมาพิษเลย โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวหลังว่างๆจะมาใหม่
อืมวันหลังเราค่อยมาใหม่ คนเยอะชิบหายเลย โคตรร้อน
แตกอ่ะ
เพื่อนเราเอง
ครับเป็นซี่โครงของซี่โครงหมาเอง
ครับ อร่อยไหมครับ
กินได้กินกินไม่ได้เกล็ดทิ้งไป
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อ เจอกันเพื่อน